ค่ะนุชค่ะ Nurse Practitioner ที่อเมริกานะคะ เชี่ยวชาญทางด้าน Women's Health Men's Health แล้วก็ Hormone Replacement Therapy นะคะ มีคำถามหนึ่งคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่ถามว่าผู้ชายสามารถใช้ Minoxidil ได้ไหม ผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าผู้ชายถ้าเกิดว่ามีอาการเริ่มผมร่วงนะคะ ก็คือควรรีบใช้ทันทีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเรามันร่วงหมดแล้ว หัวมันล้านแล้ว อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะ พอเวลาเริ่มผมเราเริ่มร่วงนะคะ ของผู้ชายมันจะเริ่มจากตีนผมนะคะ หรือว่าตรงกลางกระหม่อมนะคะ ก็คือถ้าเกิดเรารู้ว่า ถ้าเกิดเราสางผมออกมาแล้ว แล้วเกิดมันมีร่วงออกมาเยอะก็ให้เราเริ่มใช้ได้ทันทีนะคะ แล้วก็ควรใช้แบบต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าไอตัว Minoxidil มันจะช่วย ลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ แล้วก็ทำให้เส้นผมของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะลดการหลุดร่วงนะคะ มันจะมีสองอย่างนะคะ กระตุ้นเส้นผมให้ให้เกิดใหม่ แล้วก็ลดการหลุดร่วงของเส้นผมที่มีอยู่เดิมแล้วนะคะ ดังนั้นการใช้ Minoxidil ก็ควรใช้เป็นระยะเวลานานๆนะคะ จนกว่า เราไม่อยากมีผมแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้นะคะ แล้วก็ราคามันก็ไม่แพงมากนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตาม Amazon หรือว่าที่ Costco นะคะ แต่ว่าไปแถวแถว Costco แถวบ้านมันไม่มีขายนะคะ ที่มันเป็นแบบโลชั่นนะคะ มันมีแต่แบบโฟมนะคะ ใครอยากใช้แบบโฟมก็ใช้ได้นะคะ อย่างน้อย Minoxidil ที่จะให้ได้ผลดีก็ต้องอย่างน้อยต้องประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ของ Amazon มาให้ค่ะ